สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยพบผมครั้งใน Cross กับ Cross Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor กันเช่นเคยนะจ๊ะ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ Q&A rov part ที่ 79 มากันแล้วตามคำเรียกร้องนะครับ น้องๆคนไหนมีคำถามคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ถามมันเข้ามาได้เลยในชุมชนนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกเข้าไปในชุมชน แล้วหาหัวข้อ Q&A part ที่ 3 พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกกันก่อนว่าคำตอบเนี่ยเป็นความกาวบวกความรู้ของตัวพี่เองเท่านั้นอาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ได้ มีอะไรมา discuss กันเนี่ยเราไปเริ่มที่คำถามข้อแรกในวันนี้กันดีกว่า นิสัยกับการกระทำของฮีโร่ ROV ที่รับมือยากที่สุด 5 อันดับแรก ข้อนี้เนี่ยพี่ขอ definition เพิ่มนิดนึงนะเพราะว่าไม่ค่อยเข้าใจคำถามเท่าไหร่นะครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าจะมีการ time skip ไปสัก 100 ปีไหมครับ เป็นภาคของลูกหลานอะไรอย่างนี้วงเล็บผมว่าถ้ามีก็น่าจะอีกนานน่าจะเป็นตอนสงครามเลือดเยอะหรือจบไปแล้ว จากด้วยความที่ตัวพี่เองเนี่ยศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อเรื่องอาธนอมาตลอด ถามว่ามันจะเกิดได้ไหมเนี่ยเกิดได้แต่ว่าค่อนข้างยาก เพราะว่าจักรวาลอื่นที่มันมีการ time skip หรือมีการเล่าสับไปสับมาอะไรแบบนี้มันต้องเป็นจักรวาลที่กว้างมากๆ ซึ่งถ้าเทียบกับจักรวาลอาธนอที่ยังค่อนข้างใหม่ยังเกิดใหม่อยู่เลยเนี่ยมันทำให้พี่เนี่ยคิดว่ามันเกิดค่อนข้างยากนะคือไม่ต้องไปภาคลูกเอาภาคตอนนี้ให้รอดก่อนนะซึ่งในเรื่อง ROV หลังๆต้องยอมรับว่ามันเดินช้ามากทุกคน ต้องเป็นกำลังใจกันต่อไปนะว่าจะเป็นทางทิศทางไหนนะครับคำถามก็ต่อไปพี่คิดว่า illumia กับลิเลียนาสู้กันใครเก่งกว่าครับส่วนตัวคิดว่าลิเลียนาสองตัวนี้เนี่ยถึงเป็น mage ใช่ไหมถ้าเทียบจากเนื้อเรื่องเนี่ยด้านพลังเนี่ย illumia เนี่ยชนะอยู่แล้ว แต่ด้านทักษะการต่อสู้เนี่ยเรามามองตัวละคร 2 ตัวนี้ illumia เนี่ยเป็น mage แผงหลังแต่ลิเลียนาเนี่ยเป็น battle mage ดังนั้นสไตล์การต่อสู้เหมือนในเกมเราเห็นว่าลิเลียนาอาจจะชนะ ดังนั้นน้องที่ถามเนี่ยจะต้องกำหนดมาเพิ่มนะว่าในกรณีไหน อย่างที่ต่อไปนะถ้าหากคิดถึงเนื้อเรื่องเนี่ย illumia เนี่ยชนะถึงว่าจะเชื่องช้าแต่พลังเนี่ยน่าจะเยอะกว่าลิเลียนานะครับคำถามข้อต่อไปผมขอถามเล่นๆนะครับถ้ามีตัวละครที่มี Stand ในเรื่องโจโจ้เข้ามาในโลกอาธนอมันจะเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะ Make It Happen มันจะมาขนาดไหนวงเล็บหาข้อมูลโจโจ้มาก่อนแล้วค่อยก้าวโอ้โหต้องยอมรับตามตรงว่าตัวพี่เนี่ยไม่ใช่แฟนโจโจ้นะแต่จากที่ไปหามาเนี่ย Stand Make Happen เนี่ยเป็น Stand ของบาทหลวงพุกซี่ซึ่งเป็น Stand ที่สามารถเร่งเวลาได้แบบไร้ขีดจำกัด โดยตัวผู้ใช้งานเนี่ยจะยืนอยู่เหนือกาลเวลาสามารถเร่งเวลาให้เดินเร็วขึ้นได้ใช่ไหมแล้วน้องถามว่า Stand ในเรื่องโจโจ้โดยเฉพาะคนนี้มาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ปั่นป่วนชิบหายกันไปหมด ที่พี่พยายามเน้นว่ามันโคตรปั่นป่วนเพราะว่าในไทม์ไลน์ของโลกอาธนอตอนนี้เนี่ยเวลามันยังไม่เป๊ะเลยทุกคน เหมือนตอนนี้พี่ยังไม่รู้เลยสรุปว่าเทวนาเนี่ยนอนหลับไปกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากมี Stand จากโจโจ้ที่ไปมั่วกับกาลเวลามาเร่งกาลเวลาอีกเนี่ยงงทั้งไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์งงทั้งไทม์ไลน์ตัวละครอย่างแน่นอนนะครับคำถามข้อต่อไปถ้ามาจ้ากับวอลคาร์มีลูกพี่คิดว่าลูกของทั้งคู่จะมีพลังเยอะแค่ไหน อันนี้รู้สึกว่าพี่เคยตอบไปแล้วใน part ก่อนๆนะซึ่งด้วยความที่ base พลังของทั้งมาจ้าและวอคาเนี่ยสูงทั้งคู่ถูกปะถ้าลูกคือต้องเยอะโคตรๆแน่นอนนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะมีลูกให้เราได้เห็นกันไหมเนี่ยพี่ว่าค่อนข้างยากเพราะเหมือนคำตอบข้อที่แล้วเลยไทม์ไลน์ตอนนี้เนี่ยมันเดินช้ามากตอนนี้เนี่ยวอคายังแบบไม่ full recovery จากเนื้อเรื่องการคืนชีพเลยนะจาก comic นะครับต้องจับตาดูกันต่อไปนะคำถามข้อต่อไปแล้วใครน่าจะมีพลังมาต่อสู้กับลูกของมาจ้าวอคาได้บ้างครับจากข้อที่แล้วก็ตอบไม่ได้นะข้อนี้ถ้าให้กาวไปเนี่ยเหมือนที่บอกว่า base พลังสองคนนั้นสูงมากใช่ปะซึ่งพลังของลูกของทั้งสองคนเนี่ยน่าจะเป็น base ความมืดซึ่งตอนนี้ใครล่ะที่จะสู้กับ base ความมืดก็ต้องเป็น base แสงสว่างซึ่ง base แสงสว่างที่ GM ดันตอนนี้คือไบรท์ดังนั้นพี่คิดว่าไบรท์เนี่ยน่าจะสู้ได้นะถึงแม้ว่าไบรท์เนี่ยเป็น human แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นพระเอกไงต้องงัดอะไรขึ้นมาสู้ได้ไม่แน่ไวโออาจจะมาสู้ด้วยเอาดิคำถามข้อต่อไปผมอยากรู้ว่าในเนื้อเรื่องของ ROV มีพลังกี่ประเภทครับหรือพลังแบบไหนบ้างเพราะผมฟังเนื้อเรื่องเห็นพลังแต่ละตัวก็งงๆว่ามีพลังแบบไหนบ้างเช่นพลังเวทมนต์แสงสว่างความมืดเลือดปีศาจผมก็เลยอยากรู้ว่าในเนื้อเรื่อง ROV มีพลังประเภทไหนบ้างวงเล็บผมเป็นสมาชิกใหม่นะครับอันนี้เป็น Q&A ครั้งแรกยินดีต้อนรับนะครับข้อนี้ตอบยากมากนะตัวพี่เองเนี่ยขอแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆนะประเภทแรกก็คือฮีโร่ที่มีพลังสายเวทมนต์กับฮีโร่ที่มีพลังสายกายภาพอย่างนี้ดีกว่าซึ่งฮีโร่ที่มีพลังสายเวทมนต์เนี่ยจริงๆมันมีทุกเผ่าใช่ไหมแต่ว่าเด่นๆก็คือมันจะแบ่งเป็น2 subset ก็คือเวทสายขาวก็เป็นพวกเวด้าถูกไหมแล้วก็จะมี human ที่ศรัทธาเวด้าเวทสายขาวต่อไปจะเป็นเวทสายดำก็จะเป็นเผ่าล็อกไฮไนเนสแล้วก็ชาโดแฮนจะเห็นได้ว่ามันมีหลายเผ่าที่ปนๆกันอยู่นะพี่ก็เลยแบ่งแบบนี้นะครับแล้วประเภทที่2คือพลังทางกายภาพซึ่งพลังกายภาพเนี่ยมันแบ่งไปได้เยอะมากก็เป็นพวกเผ่าป่าเผ่า human ใช่ไหมมีทั้ง tank support carry อะไรอย่างนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็จะมี detail กันนะตามเนื้อเรื่องถ้าน้องสงสัยเนี่ยก็ถามมาเพิ่มได้นะครับแต่ว่าตัวพี่เองเนี่ยขอแบ่งแค่นี้แล้วกันง่ายๆสรุปคือพลังมี2ประเภทใหญ่ๆก็คือพลังสายเวทกับพลังสายกายภาพแล้วก็แยกไปตามพื้นที่แล้วก็ลักษณะเฉพาะของฮีโร่ตัวนั้นๆนะครับคำถามข้อต่อไปถ้าวีล่าไม่ได้รับพลังจากแมนยาร่าและยังคงอ่อนแออยู่จนปัจจุบันมาล็อกจะยังอยู่เคียงข้างเธอไหมคะข้อนี้ตอบเลยนะครับว่ายังอยู่เคียงข้างครับเพราะว่ามาล็อกกับวีล่าเนี่ยทั้งสองคนนี้พบรักกันก่อนที่จะได้พลังทั้งคู่ ดังนั้นความรักของมาล็อกเนี่ยตัวพี่คิดว่าไม่ว่าวีล่าจะแข็งแกร่งหรือไม่แข็งแกร่งเนี่ยมาล็อกเนี่ยยังเคียงข้างวีล่าอยู่ดีครับสองคนนี้เป็นเหมือนหนึ่งในรักแท้ของอาธานอได้นะเอาจริงนะคำถามข้อต่อไปถ้าเฟอร์บอล vs ซิปใครชนะคะข้อนี้พี่เคยตอบไปแล้วนะครับคำตอบก็คือซิปครับเนื่องจากเฟอร์บอลเนี่ยเป็นเหมือนสัตว์ Abyss ที่ชั้นต่ำกว่าซิปทำให้พี่เนี่ยคิดว่ายังไงถ้าต่อสู้กันเนี่ยซิปเนี่ยลูกเล่าลูกชนเยอะกว่าน่าจะชนะนะครับคำถามข้อต่อไปอเลสเตอร์กับวีล่าใครฉลาดกว่ากันคะแล้วใครเล่ห์กลเหนือกว่ากันสองคนนี้เนี่ยได้ชื่อถึงความฉลาดทั้งคู่ใช่ปะแต่ว่าน้องถามว่าใครฉลาดกว่าเล่ห์กลเยอะกว่าก็ตอบยากแต่ว่าตัวพี่เนี่ยขอยกเนื้อเรื่องข้อมูลที่พูดถึงแล้วกันพี่เนี่ยให้วีล่าเนื่องจากผลงานที่วีล่าเนี่ยทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของเลสเตอร์เนี่ยข้อมูลเนี่ยมีไม่เยอะแค่บอกว่าเขาเป็นแบบคนใหญ่คนโตในเวด้าถูกถีบหัวส่งมาใช่ไหมแต่ว่าวีล่าเนี่ยเราได้เห็นกันแล้วว่าเธอเนี่ยตะเกียกตะกายทำทุกอย่าง รวมถึงเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของล็อกไฮดังนั้นถ้าพูดรวมๆนะขอให้วีร่านะครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าเทลเก่งเพราะธนูหรือเก่งด้วยตัวเองข้อนี้ตอบได้เลยครับว่าทั้ง2อย่างรวมกันครับเนื่องจากเทวนาเนี่ยเป็นเผ่าเอลที่แบบเหมือนปกครองป่าฟาต้าใช่ปะซึ่งเผ่าเอลเนี่ยเก่งยิงธนูมากๆอยู่แล้วแล้วก็ถ้าหากใครได้ไปดูเนื้อเรื่องของเทวนาเนี่ยจะเห็นได้ว่าพระนางเนี่ยฝึกฝนยิงธนูแบบไม่พักเหมือนกันด้านบทกวีกลอนอะไรไม่เอาเลยนะดังนั้นข้อนี้ตอบได้เลยครับเทลเนี่ยเก่งทั้งพรสวรรค์และพรแสวงนะครับรวมกันเลยคำถามข้อต่อไปกาลีชนะวอลคาร์ได้ไหมครับเพราะวอลคาร์คงกำนับให้เธอเธอเลยขู่ฆ่าวอลคาร์คำตอบก็คือไม่ได้ครับ Data นี้เนี่ยเป็น Data ก่อนที่วอลคาร์เนี่ยจะเป็นราชาปีศาจในตอนนั้นเนี่ยวอลคาร์เนี่ยมาชักชวนกาลีให้เป็นพวกกับเขาและด้วยความที่กาลีเนี่ยเป็นเทพีเป็นคนที่สูงส่งใช่ไหมดังนั้นวอลคาร์ก็เคารพกาลีก็มีขู่แต่ว่าถ้าเรามองในปัจจุบันเนี่ยตัวพี่เนี่ยคิดว่ายังไงวอลคาร์ก็น่าจะชนะกาลีนะคำถามก็ต่อไปลีเลน่าเกิดมาตั้งแต่ต้นไม้โลกเป็นไปได้ไหมที่เธอเนี่ยจะมีพลังรุนแรงซ่อนอยู่เพราะเธอคือสิ่งที่พระเจ้าสร้างมาแรกๆคำถามข้อนี้เนี่ยจากประวัติของลิเลียนาเนี่ยเก้าหางได้เคยพูดถึงพลังของลิเลียนาไปว่าถึงแม้ว่าลิเลียนาเนี่ยจะมีพลังที่เป็นพลังเก่าแก่ใช่ป่ะแต่ว่ามันเหมือนไม่พอที่จะดูแลตัวเองเว้ยดังนั้นพลังที่ลิเลียนามีเนี่ยถึงแม้ว่าจะเก่าแก่แต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นซึ่งด้วยความที่พลังของลิเลียนาเป็นแบบนี้ทำให้เก้าหางเนี่ยแนะนำให้เธอไปเรียนที่เวด้าความน่ากลัวของลิเลียนาจริงๆเนี่ยไม่ใช่พลังที่เก่าแก่ไม่ใช่ความเป็นอมตะนะเว้ยความน่ากลัวของเธอจริงๆพี่คิดว่ามันคือความรู้ที่ลิเลียนาสะสมมาต่างหากคำถามข้อต่อไปไม่มีวีล่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นวงเล็บที่แน่ๆกระจงไม่ตายถ้าไม่มีวีล่านะล็อกไฮเนี่ยอาจจะพังไปตั้งแต่วอลคาร์เนี่ยแพ้เทลครั้งแรกแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยผู้นำคือมาหลอกใช่ปะคือคนที่วอลคาร์เนี่ยไว้ใจแต่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จจิ๊กซอว์ที่สำคัญเนี่ยคือวีล่าถ้าน้องบอกว่าถ้าวีล่าหายไปชิบหายเนี่ยตอนนั้นครับเผ่าปีศาจพังไปแล้วนะคำถามข้อต่อไปจากคำทำนายหากเฮเลนได้เรียนพลังเวทเธอจะเก่งมากแต่ก็จะเกิดสิ่งไม่ดีมากๆถ้าเธอได้เรียนพลังหลักเขาสู้กับวีล่าพลังเธอเชื่อมไปหาเพน่าทำให้แกร่งแล้วถ้าหากได้เรียนพลังเวทจะอยู่ขั้นไหนเก่งระดับไหนจากคำทำนายเท่าที่จำได้เนี่ยอารมณ์ว่าเฮเลนเนี่ยมีเวทเก่าแก่อยู่ในตัวซึ่งถ้าหากโตไปเนี่ยเฮเลนไม่สามารถควบคุมพลังนั้นได้เนี่ยจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นคำทำนายที่ติดตัวกับน้องมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมที่ทำให้เพน่าเนี่ยไม่สอนอะไรมากซึ่งถ้าน้องถามว่าถ้าหากเธอได้เรียนรู้การใช้พลังจะเกิดอะไรขึ้นจะอยู่ระดับไหนมันก็แบ่งเป็น2กรณีนะถ้าหากเรียนรู้พลังแล้วทีนี้เฮเลนสามารถ control พลังนั้นได้เพน่าอาจจะไม่ตายหรือ scenario ที่2ก็คือเธอ control ไม่ได้ก็อาจจะเกิดสิ่งชิบหายเหมือนกับคำทำนายนะฮะแต่ว่าจากความเห็นส่วนตัวเนาะฮีโร่เฮเลนไม่ใช่ฮีโร่ที่เน้นพลังเวทในการต่อสู้เธอเป็นสาย support ดังนั้นจาก2กรณีที่พูดถึงใน scenario ที่น่าจะเป็นไปได้มากกว่าคืออย่างหลังนะเพราะเฮเลนเนี่ยดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยมีพรสวรรค์ในการใช้พลังเวทเนาะคำถามข้อต่อไปพี่คิดเหมือนผมไหมว่าลาวิลกับทีริอาจจะเป็นพี่น้องกันผมสันนิษฐานไว้ว่าพ่อแม่ของทีริในตอนนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินก็เลยขายลาวิลไปซึ่งเป็นลูกคนแรกทำให้ทั้งสองคนไม่ได้เจอกันอีกอย่าง skill ของทั้งสองคนคล้ายๆกันพี่คิดว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับจากข้อมูลที่รู้ตอนนี้เนาะการที่ทีริกับลาวิลจะเป็นพี่น้องกันเนี่ยพี่ให้ 5-10% เท่านั้นครับเพราะว่าจากข้อมูลของประวัติทีริที่พี่รู้เนี่ยทีริมีพี่น้อง5คนซึ่งเราได้เห็นไปแล้วในวิดีโอเปิดตัว cinematic ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับลาวิวครับน้องคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าโอเมนจะมีความรักแบบยันดาเระหรือเปล่าครับและน้องก็อธิบายนะว่ายันดาเระเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดครับแล้วแต่ว่า GM เนี่ยเขาจะเขียนเขาจะสรรสร้างมาขนาดไหนซึ่งจริงๆโอเมนเนี่ยเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่เหมือนจะปราศจากความรักนะทำให้แบบมีแฟนฟิกที่เกี่ยวกับความรักเยอะมากถูกปะความรักแบบยันดาเระก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะคำถามข้อต่อไปผมเข้าใจถูกไหมครับว่าแต่ละเผ่ามีจุดเด่นของแต่ละเผ่าพันธุ์เช่นเผ่ามนุษย์เด่น carry พวกอาวุธยุทโธปกรณ์เผ่าป่าเด่นเรื่อง support tank heal สนับสนุนเผ่าเทพเด่นเรื่องพลังเวท mage พลังแห่งแสงเผ่าปีศาจเด่นเรื่องพละกำลัง fighter อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ข้อนี้ก็แบบแบ่ง category ใหญ่ๆได้เห็นชัดนะครับพี่คิดแบบเดียวกันเพราะว่าแต่ละเผ่าของฮีโร่เนี่ยข้อเด่นๆที่แบบเราเห็นก็ว่าฮีโร่เผ่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นฮีโร่ประเภทไหนก็เหมือนที่น้องบอกเลยนะครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าสงครามครั้งสุดท้ายฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะเหรอครับผมคิดว่าไม่มีฝ่ายไหนชนะหรอกเพราะว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งหายไปโลกจะขาดสมดุลเพราะสุดท้ายแล้วสงครามไม่เคยมีฝ่ายไหนที่ชนะมีแต่ฝ่ายสูญเสียคำถามข้อนี้เนี่ยเป็นคำถามคลาสสิกที่ถ้าพี่ทำ Q&A มา70กว่า part เกือบ80เนี่ยมีคนถามประมาณ 5-6 ครั้งแล้วฮะพี่ก็จะตอบแบบเดิมชัดๆเลยว่าพี่ไม่รู้ครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ GM ครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าตัวละครที่มาทำร้ายทีริในป่าคือตัวที่มาแทนแบทแมนในการ remodel หรือเปล่าครับโอ้โหจากปีก่อนนะทุกคนตื่นเต้นกันมากเลยฮีโร่ DC 4 คนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแบบฮีโร่ของเซตอาธนอใช่ไหมแต่ถึงมาตอนนี้เดือนที่ 3 เข้าไปแล้ว <laughs> ยังไม่มีวี่แววในการแบบมีข่าวอะไรแบบนี้เลยนะดังนั้นข้อนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่าชายคนนั้นเนี่ยเป็นใครแล้วก็ไม่แน่ใจด้วยเป็นแบทแมนหรือเปล่านะอันนี้ต้องให้คุกกี้ทำนายกันนะเนื้อเรื่องทีริตรงนั้นจริงๆมันน่าสนใจนะเว้ยแต่ว่ามันไม่มีใครเล่าต่อเลยไงแล้วก็ไม่มีข้อมูลที่ leak ออกมาด้วยนะครับคำถามข้อต่อไปรูปร่างหน้าตาของวีล่าและมาหลอกตอนยังไม่ถ่ายเลือดปีศาจจะเป็นยังไงคะข้อนี้เนี่ยพี่เคยใช้จินตนาการและความกาวไปแล้วเนาะมาหลอกเนี่ยน่าจะเป็นกึ่งเทพตัวใหญ่ๆหน้านิ่งๆแล้วก็พูดน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนวีล่าก็น่าจะเป็นสาวสวยคนหนึ่งที่ตัวผอมๆบางๆอ่ะหน้าตาเนี่ยน่าจะแบบสวยแต่ว่าความสามารถทางร่างกายหรือว่ารูปร่างเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้แบบสมส่วนขนาดนี้เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นมนุษย์กึ่งเทพที่ไม่สมบูรณ์แต่มาหลอกเนี่ยหุ่นเป๊ะนะรูปร่างสมบูรณ์แต่ว่าสมองไม่ค่อยดีนะครับคำถามข้อต่อไปถ้า Cosmic Ghost Rider เผลอเข้ารูหนอนแล้วมาโผล่ในอาธนอพี่คิดว่าจะมีใครหยุดเขาได้ไหมครับโอ้โหข้อนี้มาแล้วครับสำหรับจักรวาลอื่นที่หลุดมานะอันนี้ตอบโคตรยากเลยไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรมาเลยนะฮะถ้าเอาพลังระดับ cosmic นะในอาธนอเนี่ยยังไม่มีเพราะฮีโร่ใน ROV เนี่ยเท่าที่เราเห็นเนี่ยเขายังอยู่ในโลกนี้กันอยู่เลยไม่มีใครมีพลังระดับจักรวาลหรือ cosmic ดังนั้นอันนี้ต้องรอข้อมูลในอนาคตนะยังตอบไม่ได้จริงๆนะครับคำถามข้อต่อไปใครรวยที่สุดใน ROV illumia ไงเป็นเผ่าเทพที่แบบเจริญหรูหรามาเห่ามาก่อนนะแล้วก็แบบปกครองไปครึ่งโลกของอาธานอร์นะคำถามข้อต่อไประหว่างมอทอสกับเทนใครปกครองอาณาจักรดีกว่ากันอันนี้ต้องแยกนิดนึงนะฮะมอทอสในปัจจุบันที่เราเห็นนะเขาไม่ใช่ King มอทอสนะเว้ยเขาเป็นเจ้าชายแต่เทนเนี่ยเป็นกษัตริย์แล้วดังนั้นถ้าความสามารถแล้วก็กลืนในตอนนี้เนี่ยในการปกครองอะไรต่างๆเนี่ยพี่ยกให้เทนฮะเพราะว่าจาก ROV Place อาณาจักรนอร์แมนของกษัตริย์เทนเนี่ยมันมี detail เยอะมากเลยนะเว้ยว่าแบบเขาเนี่ยเป็นคนเก่งขนาดไหนดังนั้นถ้าเอาข้อมูลในตอนนี้เนี่ยมอทอสยังสู้เทนไม่ได้นะแล้วก็จากในเรื่องการคืนชีพเนี่ยมอทอสยังเป็นเจ้าชายที่เลือดร้อนอยู่เลยอะคำถามข้อต่อไปลิเลียนาปะทะอิกกี้ใครจะชนะครับโอ้ข้อนี้ก็ตอบค่อนข้างยากนะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีข้อดีคนละแบบลิเลียนาเนี่ยก็มีอายุมาอย่างยืนยาวต้องมีประสบการณ์ในการต่อสู้ใช่ไหมอิกกี้ก็แบบพลังแบบเยอะแยะตะแปะมากมายนะครับอันนี้ถ้าใครชนะต้องรอดูสถานการณ์ครับตอบไม่ได้นะครับคำถามข้อต่อไปตอนนี้อลิสทำอะไรอยู่ล่ะครับจากข้อมูลอัปเดตสุดท้ายที่เท่าที่จำได้นะก็คืออลิสเนี่ยเดินทางจากเวด้ากลับมาที่อาณาจักรนอร์แมนรู้แค่นี้นะฮะคำถามข้อต่อไปกาลีปะทะอิกกี้ใครชนะหรอถ้าข้อนี้เนี่ยขอตอบกาลีเนื่องจากทั้งสองคนนี้เนี่ยมี base พลังที่ไม่เท่ากันกาลีเนี่ยเป็นมนุษย์กึ่งเทพนะส่วนอิกกี้เนี่ยเป็น human ธรรมดาถึงแม้ว่าใน gameplay ที่เราเล่นจริงๆเนี่ยอิกกี้อาจจะแบบได้เปรียบอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจากเนื้อเรื่องเนี่ยคิดว่ากาลีนะฮะคำถามข้อต่อไปปีกของ lauriel มันดูเป็นปีกของทูตสวรรค์เซราฟีนเลยหรือโมเดลของ lauriel ได้รับแรงบันดาลใจจากเซราฟีนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะได้รับแรงบันดาลใจเนื่องจาก lauriel เนี่ยเป็นตัวแทนของเผ่าเวด้าที่แบบเอื้อเฟื้อมนุษย์ประชาชีต้องคอยช่วยเหลืออะไรต่างๆใช่ไหมจาก ROV Comic และ lauriel เนี่ยเป็นเซตฮีโร่ที่แบบมาก่อนที่จะมีการสร้างจักรวาลเนื้อเรื่องใหม่อ่ะดังนั้นเป็นไปได้ครับว่า lauriel น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากทูตสวรรค์ครับคำถามข้อต่อไปถ้าทีรีได้บังเอิญเจอกับครอบครัวของเธอโดยบังเอิญพี่คิดว่าจะเป็นยังไงเหรอครับเกิด dead air แน่นอนเพราะว่าจากข้อมูลทีรีที่พี่ทำเนี่ยทีรีเนี่ยได้แค่แอบดูครอบครัวของเธอนะเว้ยมันแตกหักอะถ้าได้เจอจริงๆคง dead air ทำอะไรไม่ถูกอาจจะเป็นไปได้ที่ทีรีเนี่ยทำเป็นยิ้มแล้วก็แบบทักทายแล้วก็เดินหนีเป็นไปได้นะเพราะทีรีเนี่ยเป็นคนที่เก็บกดความรู้สึกอยู่นะคำถามข้อต่อไปอิลันดอร์ปะทะเพนพี่คิดว่าใครจะชนะหรออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่า2คนนี้เนี่ยจากเนื้อเรื่องมันเทียบกันยากเพราะว่าไม่มีความเกี่ยวข้องหรือว่ามีสเกลพลังที่ชัดเจนเลยดังนั้นอันนี้ขอรอข้อมูลต่อไปก่อนนะครับคำถามข้อต่อไปอเลสเตอร์ถ้าจะมีคู่รักอเลสเตอร์จะมีได้ไหมครับเพราะเขาไม่เคยภักดีต่อฝั่งไหนเลยข้อความนี้นะครับความรักและความซื่อสัตย์มันคนละอย่างครับถ้าเขาอยากมีแฟนก็มีได้ครับน้องมันคนละเรื่องกันนะถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักเอาไม่เกี่ยวใช่ไหมคำถามข้อต่อไปหยานกับฟอเรนใครเก่งกว่ากันครับถ้าจากเนื้อเรื่องเนี่ยตัวพี่คิดว่าฟอเรนเพราะว่าหยานเนี่ยจากเนื้อเรื่องเขาเป็นจิตรกรจริงจังเลยแต่ว่าถ้าใน gameplay เนี่ยโอ้โหรู้กันเนาะคำถามข้อต่อไปเบรนกับวอลคาร์ใครเก่งกว่ากันครับอันนี้ต้องถามต่อนะว่าเก่งด้านไหนเพราะว่า2คนนี้เนี่ยมันเป็นแบบตำนานของโลกอาธานอร์มันเป็นประวัติศาสตร์อาธานอร์เพื่อนถึงแม้ว่าวอลคาร์เคยชนะเบรนมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยตัวพี่คิดว่าเบรนอาจจะไม่ได้ full power ในการต่อสู้นึกออกไหมเขาเนี่ยเป็นอารมณ์แบบสงสารลูกศิษย์อยากจะช่วยอะไรเงี้ยแต่วอลคาร์อะ full power ใส่แน่นอนทำให้เบรนอาจจะพลางพล้ำนะดังนั้นไม่แน่ใจแบบ 100% นะครับว่าใครจะเก่งกว่านะครับคำถามข้อต่อไปทำไม เบนยอมให้วอลคาร์ดปิดชีวิตละครับเบนไม่ได้ยอมนะเหมือนเบนพลาดนะน้องอย่างที่บอกแหละเหมือนเบนไม่ได้ต่อสู้แบบ full power ด้วยแหละเอาจริงๆเบนน่ะเอ็นดูวอลคาร์ดนะทุกคนแล้วเขาก็ยังเอ็นดูมาจนถึงปัจจุบันนะเว้ยจากวิดีโอ cinematic ไบเนี่ยเขายังนึกถึงวอลคาร์ดอยู่เลยอะดังนั้นคิดว่าที่วอลคาร์ดชนะได้ครั้งนั้นเบนอาจจะแบบพลาดก็ได้ต้องรอ definition หรือต้องรอข้อมูลที่เล่าในส่วนนั้นเพราะมันไม่มีนะคำถามข้อต่อไปวูกองเก่งขนาดไหนครับสามารถต่อสู้กับผู้คุมกฎทั้ง4ได้ไหมวูคองเนี่ยถือเป็นตัวพิเศษที่เข้ามาอยู่ในเวด้าเลยนะเว้ยเป็นฮีโร่จักรวาลไซอิ๋วที่เข้ามาอยู่ในเนื้อเรื่องแล้วดันเข้ามาเป็นเทพเวด้าเลยดังนั้นสามารถต่อสู้กับสี่ผู้คุมกฎได้ไหมคิดว่าต่อสู้ได้นะฮะเหมือนเป็นเทพลิงที่เขาไม่ค่อยพูดถึงแต่ว่ารู้กันว่าเก่งคำถามก็ต่อไปเออร์รอลตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับจากข้อมูลสุดท้ายของเออร์รอลเท่าที่นึกออกเนี่ยก็คือเขาได้ถูกเซฟิกกับไฮยาเตะเนี่ยพาร่างไปที่ล็อกไฮเพื่อทำให้วอลคาร์เนี่ยคืนชีพได้และสุดท้ายวอลคาร์ก็คืนชีพได้สำเร็จดังนั้นคิดว่าตอนนี้เนี่ยเออร์รอลอยู่ที่ล็อกไฮครับส่วนเนื้อเรื่องอื่นเนี่ยต้องรอข้อมูลกันในอนาคตนะคำถามข้อต่อไปถ้าเจ้าทะเลในวันพีซมาอยู่ในโลก ROV พี่คิดว่าจะเป็นยังไงครับเคียวกอดกับเครสน่าจะเครียดนะเพราะสองคนนั้นอยู่ในทะเลนะ หยอกหยอกหยอกอันนี้ตอบยากเหมือนกันนะเพราะไม่รู้จะเอาอะไรมาเชื่อมโยงนะคำถามข้อต่อไปคีล่าไปอยู่เวด้าคีล่าจะโหดขนาดไหนครับไม่นับมีพลังมนต์ดำนะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าโหดขนาดไหนเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยไม่ได้คิด way ที่คีล่าเนี่ยจะไปอยู่เวด้าเลยแต่ว่าการที่น้องมาอยู่คาโน่เนี่ยก็ถือว่าน้องเนี่ยแบบลบมนต์ดำไปนิดนึงแล้วนะแต่ถามว่าเก่งขนาดไหนโหดขนาดไหนไม่รู้เหมือนกันนะนึกไม่ออกเลยคำถามข้อต่อไปแมนยาร่ากับเทพแห่งเทพใครโหดกว่ากันครับข้อนี้ครับตอบเทพแห่งเทพครับเพราะเทพแห่งเทพเนี่ยถือเป็นเบอร์สุดเป็น skill ระดับโลกของอาธานอแล้วนะแมนยาร่าเนี่ยอาจจะเป็นแค่ subset พลังด้านมืดของเทพแห่งเทพสีดำก็เป็นไปได้ดังนั้นสรุปแบบเร็วๆเนี่ยพี่คิดว่าเทพแห่งเทพเก่งกว่านะครับโหดกว่าคำถามข้อต่อไปซาต้าในตอนนี้เป็นไงครับได้กลับบ้านแล้วยังครับได้กลับแล้วไงจากวิดีโอทีรีส์ที่เขาเนี่ยแบบไปป่าฟาต้าไงแต่ว่าเหมือนกลับไปหาคำตอบแต่สุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบอยู่ดีนะซาต้าในตอนนี้เป็นไงอ่ะพี่คิดว่าเขาเป็นนิสัยแบบเดิมนะเป็นคนเงียบๆซึมๆเศร้าๆดราม่าอยู่ในหัวอะไรเงี้ยเพราะปณิธานชั่วชีวิตของเขาที่ต้องการจะปลดปล่อยเผ่ามันยังไม่ได้ไงขอแค่ข้อนี้ถ้าซาต้าปลดล็อกข้อนี้ได้เขาอาจจะเป็นคนที่ happy ขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้ยังคำถามข้อต่อไปสงสัยว่าเครสกับมาล็อกถ้าต่อสู้กันใครจะชนะจะเป็นแบบกิโดร่า vs กอซิล่าหรือเปล่าถ้าสู้ในน้ำเครสอาจจะได้เปรียบแต่ถ้าสู้กันบนบกมาล็อกอาจจะได้เปรียบพี่คิดว่าใครจะชนะอ๋อก่อนอื่นครับน้องคนนี้ครับถ้าสมมติจะเขียนเป็นข้อๆเนี่ยแบ่งบรรทัดมาให้ดีนะเพราะอันนี้อ่านค่อนข้างยากซึ่งคำตอบก็คือเหมือนที่น้องตอบเลยครับถ้าบนบกเนี่ยมาหลอกอาจจะได้เปรียบถ้าในน้ำเนี่ยเครสก็จะได้เปรียบนะครับคำถามข้อต่อไปถ้าวอลคาร์ดกับมอทอสร่างกระดูกถ้าสู้กันใครจะชนะคืออันนี้อย่างที่บอกว่ามอทอสร่างกระดูกเนี่ยจริงๆเขาไม่นับเป็นประวัติศาสตร์อาธานอแล้วนะเพราะว่าเหมือนเขาเปลี่ยนเนื้อเรื่องไปหมดแล้วนะครับดังนั้นถ้าให้เทียบการวอลคาร์กับมอทอสเนี่ยวอลคาร์ชนะนะครับคำถามข้อต่อไปถ้ามาหลอกกับมอทอสร่างกระดูกสู้กันใครจะชนะน่าจะเป็นมาหลอกนะตอบเหตุผลก็เหมือนข้อที่แล้วนะครับคำถามข้อต่อไปซีเนียลกับมาหลอกสู้กันพี่คิดว่าใครจะชนะอันนี้ตอบยากนะแต่ว่าค่อนข้างเอ็นไปทางมาหลอกนะถึงแม้ว่าซีเนียลเนี่ยแบบเป็นองครักษ์ราชินีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาหลอกก็มี ศักดิ์ศรีมี ability มี base พลังที่แบบน่ากลัวอยู่นะสำหรับเนื้อเรื่องนะครับคำถามข้อต่อไปพี่อยากให้แวนโผล่มาใน comic ไหมครับและถ้าโผล่มาพี่คิดว่า character แวนจะเป็นยังไงหรือถ้าเอามาแล้วแวนกวนทีนเหมือนลาวิลจะซ้ำกันหรือเปล่าเขาเลยไม่เอามาถ้าพี่เห็นก็ช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับ FC ครับส่วนตัวพี่ว่าทุกคนเนี่ยอยากให้แวนเนี่ยมาใน comic อยู่แล้วเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งฮีโร่ที่ทุกคนเคยเล่นต้องผูกพันอะและจาก comic ที่ออกมาเยอะมากเนี่ยแวนเป็นตัวละครที่รู้จักกับไวโอนะเว้ยแต่แวนเนี่ยไม่เคยออกมาเลยสักตอนนึงอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เขาออกมานะครับซึ่งถามว่า character แวนเป็นยังไงจากข้อมูลของบอนนี่เนี่ยพี่คิดว่าแวนเนี่ยเป็นฮีโร่ที่เท่คนหนึ่งเลยนะเป็นฮีโร่ที่แบบเป็นทหารที่ทำเพื่อคนอื่นแบบยึดมั่นในคุณธรรมเป็นตัวที่เท่ๆอาจจะแบบไม่ได้ตลกขายขำเหมือนลาวิลนะคนละ character กันนะครับคำถามข้อต่อไปฮีโร่ตัวไหนมีอายุเยอะที่สุดในเกมครับและฮีโร่ที่มีอายุน้อยที่สุดฮีโร่ที่มีอายุมากที่สุดในเกมเนี่ยตอบได้นะก็คือน่าจะเป็นลิเลียน่านะครับเหมือนที่ตอบไปหลายๆคลิปนะครับแล้วก็ฮีโร่ที่มีอายุน้อยที่สุดเนี่ยท่ายกาวนั้นน่าจะเป็นน้องวิสนะเพราะว่าน้องเนี่ยอารมณ์เหมือนเด็กประมาณ5ขวบไหมเดานะคำถามข้อต่อไปในประวัติของอาดูอินบอกว่าชอบไปนั่งดื่มกับทาร่าบ่อยๆแล้วอาดูอินดื่มได้ด้วยเหรอครับอันนี้มันไม่ได้มีข้อมูลแต่ว่าในเมื่อถ้าเขาเขียนมาว่าดื่มอ่ะดื่มก็ได้คำถามข้อต่อไปบัสกับไวโอเป็นคนที่ไปส่งอีชาที่คาราโนใช่ไหมครับแล้วน้องอีชาใน comic จำบัสได้ไหมจากประโยคแรกนะที่ไปส่งอีชาที่คาราโนเนี่ยมันเคยมีภาพที่อีชานั่งเรือของอาต้าแล้วก็มีบัสใช่ไหมอันนั้นก็เป็นแบบข้อมูลนานแล้วแล้วก็จาก comic ที่อีชามาโผล่น้องถามว่าอีชาเนี่ยจะจำบัสได้ไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันยังไม่บอกนะเดี๋ยวรอใน EP หน้าๆของ comic มันน่าจะมีบอกบ้างนะครับอันนี้พี่ตอบให้ไม่ได้นะเพราะโคตรไม่ชัวร์เลยคำถามข้อต่อไปพี่ช่วยสรุปตัวละครในวิหารแห่งแสงตอนนี้หน่อยได้ไหมคะว่าปัจจุบันมีตัวละครไหนเข้ามาอยู่แล้วบ้างอันนี้พี่แนะนำว่าเข้าไปดูคลิปสรุปแต่ละฝ่ายของฮีโร่ใน ROV ที่พี่เพิ่งทำไปตอนปีใหม่เลยบอกทุกตัวทุกเผ่าเลยลองไปดูนะครับคำถามข้อต่อไปพี่ครับถ้าเวด้ามีราชาพี่คิดว่าใครจะเป็นราชาใช่ไหมถ้ามองว่าราชาคือตำแหน่งสูงสุดน่าจะเคยมีอาจารย์เบรนนะครับที่เป็นผู้นำสูงสุดวางรากฐานในเวด้ามาก่อนนะแต่ถ้าน้องถามว่าราชาคนนี้อาจจะหมายถึงคู่ครองราชินี illumia เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นใครนะเพราะราชินี illumia เนี่ยพระนางเหมือนไม่ค่อยโฟกัสเรื่องความรักบ้าโฟกัสเรื่องอื่นแทนคำถามข้อต่อไปเนื้อเรื่อง ROV Comic ไบรท์หรืออาเรนเป็นพระเอกครับสำหรับพี่แน่นอนครับไบรท์ครับไบรท์เนี่ยทำทุกอย่างโคตรพระเอกเลยนะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าจะมีเนื้อเรื่องเพิ่มเกี่ยวกับคาราโน่ไหมครับอาจจะมีก็ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบัตไบรท์เนี่ยมาเจอกับเซฟิล่าแล้วไงเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมี take place หรือว่ามีเรื่องที่เกี่ยวกับคาราโน่นะซึ่งพี่คิดว่าคาราโน่เนี่ยมีใครหลายๆคนเนี่ยสนใจเพราะว่ามันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนสอนเวทมนต์อะไรที่แบบน่าสนใจอันนี้ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับและคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะครับอันนี้แถมพี่คิดว่าเพนกับคีราจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหมครับเพราะในประวัติเหมือนจะเป็นศิษย์อาจารย์ที่สนิทกันมากๆคือตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรูปเป็นร่างนะเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์ที่แบบอาจารย์เพนเนี่ยเอ็นดูเพราะว่าคีราเนี่ยมีพลังความมืดเหมือนเขาไงซึ่งถ้าน้องถามว่าพัฒนาความสัมพันธ์ในความเห็นพี่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปแบบอะไรแล้วนะเพราะอันนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์ที่แบบสนิทกันระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าน้องจะแบบจิ้นว่าพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคนรักหรือเป็นอะไรอย่างนั้นนะพี่ว่าอันนั้นประเด็นนั้นน่าจะตัดไปก่อนนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q&A rov part ที่ 79 ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะสนุกกันแล้วก็ครั้งหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรเนี่ยคอยติดตามนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ